เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษา 2 เมษายน 2568 มูลนิธิราชสกุลอาภากร ในพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์และกองทัพเรือ ร่วมกับวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหาร จัดโครงการบรรพชาอุปสมบท เฉลิมพระเกียรติ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายเป็นพระราชกุศล ในระหว่างวันที่ 22 มีนาคม ถึงวันที่ 6 เมษายน 2568 ณ วัดหงส์รัตนารามราชวรวิหาร ในโอกาสสำคัญนี้ คณะผู้จัดเปิดโอกาสให้ข้าราชการและกำลังพลกองทัพเรือจำนวน 91 นาย ได้ร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงประชาราษฎร์ และเป็นการสร้างบุญบารมี สืบสานพระพุทธศาสนา โดยไม่มีค่าใช้จ่ายตลอดโครงการ โดยได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชน พิธีขอขมากรรม พิธีปลงผมนาค และพิธีบรรพชาเป็นสามเณร ได้รับความเมตตาจากพระธรรมวชิระเมธี เจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหาร เป็นประธานในพิธีขอขมากรรม ปลงผมนาค และพิธีบรรพชาเป็นสามเณร ให้ผู้เข้าร่วมโครงการทั้ง 91 ท่าน หม่อมราชวงศ์จิยากร อาภากร เสสเวช ประธานกรรมการมูลนิธิ ราชสกุลอาภากร พลเรือเอกพิจิตร ศรีรุ่งเรือง ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ ผู้แทนผู้บัญชาการทหารเรือ นายทหารชั้นผู้ใหญ่ สมาชิกราชสกุลอาภากร และแขกผู้มีเกียรติ ร่วมเป็นเจ้าภาพในพิธี ยังความปลาบปลื้มใจให้กับผู้เข้าร่วมโครงการ และญาติที่มาร่วมในพิธี พิธีอุปสมบทสามเณรในโครงการ 91 รูป ได้รับความเมตตาจากพระราชวชิระรังสี รองเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดหนังราชวรวิหาร พระศรีสุทธิเวที ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหาร และพระครูสถิตรัตนพงศ์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนารามราชวรวิหาร เป็นพระอุปัชฌาย์ตามลำดับจนแล้วเสร็จ ในวันที่ 25 มีนาคม ถึงวันที่ 1 เมษายน พระนวกะในโครงการได้เดินทางไปปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน และศึกษาพระธรรม ยังสิริบูรพาธรรมสถาน ตำบลบ้านบึง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ได้ศึกษาและปฏิบัติธรรม คณะมูลนิธิราชสกุลอาภากร และกองทัพเรือได้ดูแลเอาใจใส่ความเป็นอยู่ของคณะสงฆ์และร่วมจัดพิธีทอดผ้าป่าสามัคคี เพื่อถวายเป็นปัจจัยในการทำนุบำรุงสิริบูรพาธรรมสถานอีกด้วย ในวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2568 มูลนิธิราชสกุลอาภากร และกองทัพเรือ จัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล ณ หอประชุมกองทัพเรือ ทั้งนี้ได้นมัสการพระภิกษุและพระนวกะในโครงการจำนวน 119 รูป เข้าร่วมในกิจกรรมครั้งนี้ หลังจากนั้นได้ร่วมถ่ายภาพหมู่เพื่อเป็นที่ระลึก พิธีมอบประกาศนียบัตรได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระธรรมวชิระเมธี เจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนารามเป็นประธานสงฆ์ในพิธีมอบประกาศนียบัตรแด่พระนวกะในโครงการ พร้อมด้วยหม่อมราชวงศ์จิยากร อาภากรเสสเวช ประธานกรรมการมูลนิธิราชสกุลอาภากร พลเรือตรีสมภูมิ ประยูรอนุเทพ ผู้แทนกองทัพเรือ สมาชิกราชสกุลอาภากร นายทหารกองทัพเรือ ร่วมเป็นสักขีพยานในพิธี วันที่ 6 เมษายน 2568 ช่วงเช้า พิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทาน อุทิศถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และพิธีเจริญพระพุทธมนต์ เนื่องในวันที่ระลึก มหาจักรีบรมราชวงศ์ หม่อมราชวงศ์จิยากร อาภากรเสสเวช ประธานกรรมการมูลนิธิราชสกุลอาภากร เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยสมาชิกราชสกุลอาภากรและคณะ ณ พระอุโบสถ วัดหงส์รัตนาราม หลังจากนั้นในช่วงบ่าย พิธีลาสิกขาและทอดผ้าป่า พระเดชพระคุณพระศรีวชิระสุทธิคุณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดหงส์รัตนาราม เมตตาเป็นประธานสงฆ์ในพิธีลาสิกขาพระนวกะในโครงการ ทั้งจำนวน 91 รูป โดยมีหม่อมราชวงศ์จิยากร อาภากรเสสเวช ประธานกรรมการมูลนิธิราชสกุลอาภากร พร้อมด้วยสมาชิกราชสกุลอาภากร นายทหารชั้นผู้ใหญ่ และญาติของพระนวกะณโรงเรียนพระปริยัติธรรมพระปิ่นเกล้าวัดหงส์รัตนาราม ในการนี้หม่อมราชวงศ์จิยากรอาภากรเสสเวชประธานกรรมการมูลนิธิราชสกุลอาภากรพลเรือเอกพิจิตรศรีรุ่งเรืองผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อถวายเป็นปัจจัยบำรุงวัดหงส์รัตนารามจากนั้นได้มอบของที่ระลึกให้กับทิศในโครงการทั้ง 91 นาย ตลอดระยะเวลาของโครงการมูลนิธิราชสกุลอาภากรและกองทัพเรือได้ดูแลเอาใจใส่ความเป็นอยู่ของพระสงฆ์ที่เข้าร่วมโครงการเป็นอย่างดีและขออนุโมทนาบุญในจิตกุศลของทุกท่านที่ได้ร่วมบุญสนับสนุนโครงการจนประสบผลสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์